สวัสดีค่ะ ตอนที่สิบสอง คอยดูนะ วันนี้เราจะฟันคอเจ้าหลุดจากบ่าให้ได้ เฮ้ ทหารอียิปต์บังอาจมาบุกถึงที่นี่เชียวหรือ ฆ่าพวกทหารอียิปต์ให้หมดทุกคน ไอ้พวกทหารอัสซีเรีย เจ้าพวกอัสซีเรีย คอยเล่าตาม แย่งชิงเทพธิดางั้นหรือ อภัยให้ไม่ได้แล้ว ไอ้สารเลว เจ้าวางแผนการอันโหดเหี้ยม เพื่อพยายามจะฆ่าเรามาตลอด ไม่ใช่คิดจะฆ่าเจ้าคนเดียว ต้องการจะฆ่าเทพธิดาด้วย เข้ามาเลย ไอ้พวกอัสซีเรีย บังอาจตามล่าเทพธิดา ฆ่าทหารอียิปต์ ไอ้สารเลวอัสซีเรีย ฆ่าทหารอียิปต์ให้หมดทุกคน ว้า ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเป็นอาณาเขตของอัสซีเรีย ส่วนทางตอนล่างแม่น้ำเป็นเขตแคว้นบาบิโลเนีย เทพธิดาแห่งนายอยู่ที่ไหนนะ ต้องรีบตามหาให้พบ เพราะเหตุการณ์อันตรายขึ้นเรื่อยๆแล้ว ทหารอียิปต์ที่อยู่ห่างจากฝั่งแม่น้ำยูฟูราเตส ทำไมยังไม่ตามมาสมทบอีกนะ ไอ้สารเลวอารูกอน เก่งนักหรือเจ้าเมมฟิส สู้ให้รู้แพ้รู้ชนะไปเลย เข้ามาเลยเมมฟิส ฟาโรห์จะต้องรีบเอาชนะอารูกอนให้ได้และออกตามหาแครอต่อไป กังวลใจเหลือเกิน แครอตอนนี้อยู่แห่งหนใด อยู่ที่ไหนนะ ไอ้บัดซบ อะ ว้า อารูกอน อารูกอน ว้า กษัตริย์ อารูกอน ฟาโรห์ อะ องค์เหนือหัว อารูกอน องค์เหนือหัว อารูกอน ตกลงไป ฟาบาท องค์เหนือหัว บ้าฉิบ เจ็บใจนัก องค์เหนือหัว หุบปากซะ หนวกหู อารูกอน จะหนีหรือ วะ ว่าไงนะ ใครจะหนี เจ้าแมมฟิส เราจะขึ้นไปสังหารเจ้า เดี๋ยวนี้แหละ องค์เหนือหัว อารูกอน ฝ่าบาท เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เอ๊ะ อะไร นั่น องค์เหนือหัว อารูกอน เฮ้ เฮ้ ทหารอียิปต์ที่อยู่ห่างจากแม่น้ำยูฟูราเตส เดินทางมาสมทบกับองค์ฟาโรห์แล้ว ทหารอียิปต์ที่อยู่ห่างจากแม่น้ำยูฟูราเตส เดินทางมาสมทบกับองค์ฟาโรห์แล้ว เดินทางมาสมทบกันแล้ว ฟาโรห์ อะ อะไรนี่ นั่นทหารอียิปต์ โอ้โห ทหารอียิปต์มากันมากมายเลย อะ อะไรกันนี่ เจ้าแมมฟิส จัดเตรียมทหารไว้จำนวนมากที่ริมฝั่งแม่น้ำงั้นหรือ องค์เหนือหัวอารุกอน พวกเรามีทหารจำนวนน้อยเกินกว่าจะต่อสู้กับทหารอียิปต์ มากมายเช่นนั้นได้พะยะค่ะ อะไรกันนี่เจ้าเมมฟิส เตรียมแผนการไว้แล้วงั้นหรือ ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะเจอเหตุการณ์เช่นนี้ ไม่เช่นนั้นจะนำทหารมามากกว่านี้ ฝ่าบาทโปรดรีบเสด็จกลับโดยเรือซึ่งจอดคอยอยู่ที่ท่าเรือบันบาลิซัสเถิดพะยะค่ะ โปรดเสด็จกลับก่อนเถิด เจ็บใจนัก จับเทพธิดาก็ไม่ได้ จะให้กลับไปในสภาพเช่นนี้งั้นหรือ ทนไม่ไหวแล้ว มินูเอลยังไม่พบร่องรอยของแครอยเลยหรือ พะยะค่ะ ยังไม่มีข่าวเลยพะยะค่ะ สั่งการให้ทหารแยกย้ายกันออกตามหาให้พบโดยเร็ว องค์เหนือหัวอารุกอนรีบหนีเถิดพะยะค่ะ ทหารอียิปต์จำนวนมากกำลังจะมาทางนี้แล้ว รีบหนีเถิด อันตรายนะพะยะค่ะ ฝ่าบาท พวกเรามีจำนวนน้อยกว่าสู้ไม่ได้แน่ๆ จริงสิ พ่อค้าบาเซินพูดว่า ทาสคนนี้ป่วยจนแทบขยับตัวไม่ไหว เทพธิดามีไข้สูงมาก ถ้าขยับตัวมากอาจถึงตายได้ ได้โอกาสแล้ว เอาล่ะทุกคน รวบรวมไฟทั้งหมดพะยะค่ะ ฝ่าบาท คิดว่าอารุกอนคนนี้จะหนีไปอย่างผู้แพ้งั้นหรือ ตอนนี้ทิศทางลมกำลังมุ่งไปทางเมมฟิส เราจะทำให้ฟาโรห์แห่งอียิปต์จมอยู่ในกองเพลิง โยนไฟเข้าไปเลย องค์เหนือหัว อะ ควันไฟ ว้า ไฟไหม้ ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าเมมฟิสเอ๋ย ราชินีสุดที่รักของเจ้าจะต้องตายในกองเพลิงแน่ๆ ว่าไงนะ อารุกอน เทพธิดาแห่งนายหนีไปแล้วในขณะที่ป่วยเป็นไข้สูงจนอาจถึงตายได้ ถึงกับยอมตายเชียวนะ เพื่อต้องการหนีไปจากเรา ป่านนี้ราชินีสุดที่รักของเจ้าคงนอนตายอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้วกำมัง ฮ่าฮ่าฮ่า ทหารอัสซีเรียถอย ถอย เราจะฝังเจ้าไว้ในกองเพลิงเช่นกัน ว่าไงนะ เจ้าอารุกอน ช้าก่อนคิดจะหนีหรือ เจ้าอารุกอน ฟาโรห์ท่านเมมฟิส ไฟกำลังโหมกระหน่ำอยู่ อันตรายพะยะค่ะ ฟาโรห์โปรดรีบเสด็จหนีออกจากที่นี่เถิดพะยะค่ะ ลมกำลังพัดมุ่งมาทางด้านนี้ ในไม่ช้าที่นี่จะกลายเป็นทะเลเพลิง โอแครอหนีไปในขณะที่ยังป่วยหนักอยู่ โธ่เทพธิดาทรงประชวรอยู่ โอแครอ ทหารอียิปต์หนีเร็วๆเข้า ไฟกำลังพัดมาทางนี้แล้ว ไอ้สารเลวอารุกอน เทพธิดาประชวรว่าไงนะ เทพธิดาประชวร แครอกลัวจะถูกอารุกอนจับตัวไป เพื่อไม่ให้เราเป็นห่วง จึงยอมหนีไปตายดาบหน้าดีกว่า ทั้งๆที่ยังป่วยหนักอยู่ แครอทำเพื่อเราแท้ๆ ถึงกับยอมหนีตายเพื่ออียิปต์ของเราหรือนี่ แครอ แครอ แครออยู่ที่ไหน ฟาโรห์เสด็จหนีก่อนเถิดพะยะค่ะ ท่านเมมฟิส ไฟกำลังพัดกระหน่ำมาทางนี้แล้วพะยะค่ะ แครออยู่ที่ไหนนะ เมมฟิส ฟาโรห์ผู้งามสง่า เราจะต้องไม่ทำตัวให้เป็นภาระของเมมฟิส ยอมเสี่ยงตายดีกว่า เมมฟิส เรารักท่าน ไฟไหม้ ไฟไหม้ นี่ไฟไหม้บนภูเขาด้านหลัง ท่าเรือแม่น้ำยูฟูราเตสนะ ไฟไหม้บนเขา ไฟไหม้บนเขา อยู่ไกลขนาดนี้ยังได้กลิ่นควันไฟเลยนะ ไฟไหม้บนเขา ฮ่งฮ่ง เอ็ง หยุดเห่าเดี๋ยวนี้นะ ฮ่งฮ่ง ไฟไหม้ ไฟไหม้ ไฟไหม้บนภูเขา ช่วยหน่อยนะ ปาปิรู เอ็ง เอ็ง ดูท่าทางอาการไม่ดีเลย แย่แล้วไข้ขึ้นสูงมาอีก ถ้าไม่พักรักษาตัวก่อน คงเดินทางต่อไปไม่ไหวแน่ๆ เมมฟิสกำลังเรียกเราอยู่ เมมฟิส เราอยู่ที่นี่ ปาปิรูช่วยไปบอกเมมฟิส เราอยู่ที่นี่ ทำให้หน้าผากเย็นลงก่อนดีกว่า จะไปตักน้ำเย็นจากน้ำตกมาให้นะ ขอบใจยาโดนานา เฮ้ย ฮาซัน ไฟไหม้บนเขาใกล้ท่าเรือบันบาลิซัต กลิ่นควันไฟมาถึงที่นี่เชียวนะ แล้วนี่อาการเทพธิดาเป็นยังไงบ้าง ไม่ดีเลย หมดสติเพราะพิษไข้ ไอ้สารเลวบาเซน ปล่อยให้เทพธิดาป่วยถึงขนาดนี้ แต่ตอนนี้ถ้ารู้ว่าทาสหญิงที่หนีไปคือเทพธิดาแห่งนายผู้สูงศักดิ์ละก็ บาเซนต้องเสียดายแน่ๆ ในเวลานั้นมีเงาคนใกล้เข้ามากำลังเดินมุ่งหน้ามาทางนี้ นี่เราทนที่เราอยู่ที่ไหนแล้วอาลี ดูเหมือนจะหลงทางเพคะ คฤหาสน์ข้าบดีบาเซนยังไปไกลอีกไหม เพคะ คฤหาสน์อยู่ใกล้กับท่าเรือแม่น้ำยูฟูราเตสเพคะ เราเหนื่อยแล้ว แถวนี้มีบ้านคนไหม เอ๊ะ เห็นเปลวไฟอยู่นั่น ดูเหมือนมีคนอยู่ อาลี เราหิวน้ำ หม่อมฉันจะไปถามทางไปท่าเรือ ถ้ามีน้ำดื่มก็จะขอมาถวายนะเพคะ ถ้าเช่นนั้น พักสักครู่เถอะอาลี เพคะ ท่านไอซิส ไม่ได้เดินทางไกลซะนาน รู้สึกเหนื่อย ไอซิสเข้ามาใกล้แล้วโดยไม่รู้ตัว แครอกำลังหลับสนิทอยู่ตรงนั้นเพราะพิษไข้ โอ้ ประวัติศาสตร์ยุคโบราณยังคงดำเนินต่อไป เมมฟิส ไอซิสกำลังเข้าใกล้แครอซึ่งตกอยู่ในสภาพเป็นตายเท่ากัน เมมฟิสจะต้องรีบช่วยแครอให้ได้โดยเร็ว อาลี ทำไมเรารู้สึกใจเต้นแรงขึ้น คิดถึงเมมฟิสอนุชาของเรา รู้สึกราวกับว่าเมมฟิสกำลังมาที่แม่น้ำยูฟราเตส ท่านไอซิส ดูเหมือนตรงนั้นมีคนอยู่ หม่อมฉันจะไปขอน้ำดื่มมาถวายนะเพคะ ไอซิสกำลังเข้ามาโดยไม่รู้ว่าตรงนั้นมีแครอ นอนป่วยเป็นไข้อยู่ ไอสารเลวอารูกอน ฟาโรห์ พวกเราถูกไฟล้อมอยู่ข้างหน้า อันตรายนะพะยะค่ะ ฝ่าบาท บ้าจริงๆ ลมก็พัดแรงขึ้นด้วย ที่นี่ก็อันตราย กษัตริย์อารูกอนจุดไฟเผาป่า พอรู้ทิศทางลมว่ากำลังพัดจากด้านล่างหุบเขาขึ้นไปบนเขา ท่านแมมฟิส ไฟเบาบางทางด้านตะวันออกพะยะค่ะ แย่แล้ว ไข้สูงขึ้นอีก เมมฟิส ปาปิรู ไปเร็วๆ ปาปิรู ช่วยไปบอกเมมฟิส เฮ้ย ฮาซัน มีใครมาทางนี้แล้ว ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า เจ้าเมมฟิสเอ๋ย ราชินีสุดที่รักของเจ้า หนีไปในขณะที่ป่วยหนักเจียนตาย ป่านนี้คงตายอยู่ที่ไหนสักแห่งแล้วล่ะ แครอ ฟาโรห์ ไฟใกล้เข้ามาแล้ว ตอนนี้แครออยู่ที่ไหนนะ เมมฟิส เราจะไม่ทำตัวให้เป็นภาระของท่านเป็นอันขาด เมมฟิส เรามาจากโลกอนาคต เพื่อปกป้องคุ้มครองท่าน แครอยอมหนีไปตายดาบหน้า ทั้งที่ป่วยหนักอยู่ เพื่อไม่ให้ถูกกษัตริย์ฝ่ายศัตรูจับตัวไป โอ เทพีแห่งไนล์ พระแม่คงคาแห่งอียิปต์เรา ได้โปรดคุ้มครองราชินีของเราด้วยเถิด โปรดช่วยให้ราชินีเรากลับมาสู่อ้อมแขนเราด้วยเถิด รีบหนีเร็วๆเข้า ทุกคนวิ่งเร็วเข้า นี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน ท่านเมมฟิสรีบไปทางตะวันออกเถิดพะยะค่ะ ฟาโรห์ ลมพัดแรงขึ้นทำให้ไฟลุกลามไปทั่ว ลมแรงพัดเปลวไฟให้สูงขึ้นด้วย ต้นไม้ไม่ไฟจะล้มลงมาแล้ว วิ่งหนีเร็วๆเข้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย